Spooney KeyStore จำหน่ายคีย์ Origin และ Steam ส่งเร็วทันใจ และบริการสมัคร ไอ ดี เกมเซิร์ฟต่างประเทศและเติมแคชต่างๆ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ เอาละฮะ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม WopLastNighTV เช่นเคย วันนี้เรามาอ่ารีวิว mod นะครับ เทเลทับบี้นะครับ นะก็คนที่มีอายุหน่อยก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับ ว่าเคยถึงตอนนี้ด้วยนะครับ อ่า ไอ้เจ้าพวกนี้นะครับ มันจะ อ่า spawn ที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ biome plains นะครับ plains plains อะไรเออ ที่เป็นทุ่งหญ้าเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เห็นไหม เยอะมากเลยนะครับ โอ้ เต็มเลย โอ้โห มากมาย อ่ะ อ่ะ mod นี้ก็จะมี เอ่อ ของประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเตรียม mod ให้ดูก่อน นี่ mod เทเลทับบี้นะครับ ก็จะมี อ่า Tubby Speaker นะครับ Tubby อ่า Torch Machine นะฮะ Glow Stick นี่ ไอ้พวกเนี้ย Lala Stick Dizzy Stick Tinky Winky Stick นี่ก็คือของ drop จาก เอ่อ ไอ้พวก อ่า เนี่ยฮะ Tinky Winky อะไรพวกเนี้ยเนี่ย ตีแล้วก็จะ drop มาได้นะ เดี๋ยวตีให้ดู ใช้ดาบดีกว่านะฮะ รู้สึกว่า ใช้ดาบ ดาบ ดาบ อือ เนี่ยฮะ ก็จะ drop อย่างนี้มาได้แล้ว อะไรอย่างนี้ อะไรวะ อ่ะ นี่นี่ โนโน่ โนโน่ไอ อะไรเงี้ย ตีไปก็จะ drop อ่า Dipsy Stick เงี้ย พอได้พวกนี้มานะครับ ก็เอามาทำเป็น อ่า นี่ ทำมาเป็น Tubby Torch Machine นะครับ ก็คือเอาเพชร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เม็ดนะฮะ ล้อมไว้อย่างนี้ แล้วก็เอา Dipsy Stick ไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาเหล็กไว้ข้างล่าง สามอัน ครับ ก็จะได้เป็น เอ่อ อันนี้นะครับ Tubby Torch นะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ อ้าว ซอมบี้หายเฉยเลย ปรับเช้าก่อน โอเค อ่ะ เนี่ย กดคลิกขวานะครับ ได้มาแล้วกดคลิกขวาไว้ มันก็จะแจกคุกกี้ออกมานะ คุกกี้นี่จะทำเองก็ได้นะครับ ก็ทำอย่างนี้นะฮะ ใครดูไม่ทันก็กดพอสเอานะครับ นี่ อ่ะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย เอาช็อกโกแลตนะฮะ cocoa bean อะไรอย่างเงี้ย มา ห้า ห้า ห้าเมล็ดนะฮะ แล้วก็ไซส์ เอ่อ น้ำตาลนะครับ สาม ตรงกลางเป็น เป็นอะไรนะ wheat เอ่อ ข้าวอ่ะ นะฮะ ก็จะได้เป็น Tubby Torch นะฮะ เอาไว้ เอาไว้ล่อพวกนี้นะฮะ นี่นี่ พอมันเห็นนะฮะ มันก็จะเดินตาม เนี่ย เนี่ย เดินตามดิ เดินตาม เดินตามดิ เฮ้ย นิ่งเหรอ นิ่งเหรอ <chuckles> เนี่ยครับ พอมันเห็น เนี่ยฮะ เดินตามละ น่ะ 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 เห็นไหม เห็นไหม อ่า เดินตาม โดด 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 เดินตามอย่างนี้นะฮะ ก็ อืม เป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ให้ ให้มันได้ไหม คลิกขวาให้ไม่ได้ ชิปคลิกขวาไม่ได้ โยน โยนแล้วก็ทะลุไปเลยนะฮะ อืม วางไว้ข้างล่างมันก็ไม่เอานะฮะ งงเหมือนกันว่ามันล่อทำไมนะ เออ ไม่เข้าใจจริงๆ อ่ะ ทีนี้นะครับ ทับบี้โบนะครับ นี่ทำอย่างนี้ฮะ ใช้เหล็กสอง แล้วก็กระจกตรงนี้ กระจกเป็นบล็อก บล็อกกระจก แล้วตรงนี้ก็ใช้ อ่า อันนี้เป็นทับบี้คัสตาร์ดนะฮะ เอาไว้ล่อมันเหมือนกัน กินเองก็ได้ด้วยนะ อันนี้เป็น pink dye นะฮะ แล้วก็เนื้อนะครับ เนื้อสดๆเลยนะ แล้วก็ใช้ทับบี้โบเนี่ยมารวมกันก็จะเป็นทับบี้คัสตาร์ดนะ นี่เต็มเลย อ่ะ ทีนี้เรามาดู เอ่อ ซอมบี้กันบ้างครับ ก็กลางคืนนะฮะ ก็จะมีซอมบี้เกิดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู เฮ้ย เดี๋ยว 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 อืม โอ้โห มืดเลย มืดเลย กลางคืนแล้วซอมบี้ก็จะเกิดนะฮะ ที เจอแล้ว กลางคืนซอมบี้ ซอมบี้เทเลทับบี้จะเกิดนะครับ ก็จะมีซอมบี้โพ ซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยนะ เดี๋ยวจะ spawn ให้ดูนะครับ มันจะตีพวกเดียวกัน มันจะตีพวกนี้ด้วย อันนี้พวกนี้เก็บไปก่อน เพราะรู้แล้ว ซอมบี้ ซอมบี้ อ่า เจอแล้ว อ่ะ เริ่ม เริ่มมาหรือยัง มาหรือยัง มาหรือยัง นี่ อ่ะ ซอมบี้อย่างนี้ก็มีนะครับ ซอม ซอมบี้แบบ เอ่อ เทเลทับบี้ก็มีนะฮะ ไหนวะ มันจะเกิดนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูแป๊บ มันเกิดปะวะ น่าจะเกิดแหละ ส่วนนี้เป็นตัวเครื่องดูดฝุ่น ชื่อโนโน่นะฮะ อ่ะ เรามาดูกันเลย เออ ขี่ไก่ด้วย นี่ฮะ เกิดละ แล้วมันก็จะไล่ ไล่กินพวกไอ้ เทเลทับบี้ทั้งหลายนะฮะ อ่า จมจม เอ้ย จะกินตามสีหรือเปล่า สีเหลืองก็กินสีเหลือง สีแดงก็กินสีแดงหรือเปล่าวะ ก็เดินไปเรื่อยอย่างนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดู อ่ะ สีเหลือง นี่ไง อ่ะ โดน โดนแล้ว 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 โดน เออ ตายนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็มี ซอมบี้ดิปซี่ เดี๋ยว ซอมบี้ดิปซี่ โป๊ะ จะเดินไปไหนมันวะ อ่ะ ซอมบี้ดิปซี่เดินไปไหน ดูหน้าด้วย หืม แล้วทำไมมันไม่ตีตัวธรรมดา มันไปตีตัวอะไร วิ่งไปไหนครับ ดูซิวินจะไปตีตัวไหน ไม่ไปตีสีเดียวกันหรือเปล่า อ่า เดินหนีกันหมดเลยนะ เทเลทับบี้นะฮะ เดินหนีกันหมดเลย เดินหนีกันหมดเลย อ่า อืม ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ กลางคืนก็จะเดินหนีกัน อ่า ซอมบี้ธรรมดาก็มีนะฮะ ซอมบี้เทเลก็มีนะ แล้วก็ตัวนี้ อ่า พอเกิดปุ๊บหนีกัน เดินหนีกันเลย อ่ะ อ่ะ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ โอ้ creeper เพียบเลย ตีไม่ได้ อืม อืม นี่อะไร ลาลา ลาลา อืม ก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็ แต่บล็อกเบิร์กอะไรนี่ก็ไม่ได้มีอะไรเลยเพิ่มเลยนะ มีแค่นี้แหละ อ่ะ มีแค่ spawn อะไรอย่างเงี้ย อืม โอเค เออ กินน้ำก่อน อืม อ่ะ ถ้าอยากเห็นชัดๆ เดี๋ยวเราจะดูกันอีกทีหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ชื่อโพนะครับ เดี๋ยวจะปักไฟก่อน เอา เอ้ย เอา เอากำกำ อ่ะ ตก อ่ะ ซะงั้นอ่ะ อืม เอาเช้าพอดีนะฮะ โอเค หมูไม่เกี่ยว หมูออกไป ตัวนี้ชื่อว่าโพนะครับ นี้ชื่อว่าลาล่านะฮะ และตัวนี้ชื่อว่าดิปซี่นะฮะ ตัวนี้ชื่อทิงกี้วิงกี้นะครับ สีม่วง แล้วก็โนโน่นี่เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะฮะ เอาเป็นว่าก็วันนี้นะครับ ขอลาไปเท่านี้กับทุ่งเทเลทับบี้นะฮะ เจอกันใหม่นะ กับ WopLastNight Review Mod นะฮะ อ่ะ ก็อย่าลืมกดซับกันด้วย โอ้ หนวกหูเลย หนวก หนวกหูจังเลย โอเค ไปแล้ว เจอกันใหม่ บ๊ายบาย คลิปหน้า อืม
Yeah.